สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีเกาะนะคะ เช้านี้โอ้ใครบางคน ตื่นนอนแล้ววะ <laughs> โอ้ใครบางคนไม่รู้ว่าตื่นนอนหรือยังนะทุกคน อ่ะวันนี้นะเราก็ จะใส่บาตรนี่คือ อ่าขนมเทียนที่แม่ทำวานนี้ นี่นะทุกคน หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูสีสันว่าน่าทานขนาดไหน นี่นะคะเราก็ จะทำใส่บาตร อ่านี่มี ขนมแล้วก็น้ำนะทุกคน ก็จะให้หมูอ้วนนะ เป็นสะพานบุญในครั้งนี้ หน้าตาขนมเราก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า ขนมไส้มะพร้าวเนาะ ไส้มะพร้าวอ่อนนะคะ ข้าวเหนียวดำนั่นเองมาแล้วเหรอ โอเค ไป <laughs> นะคะ ทุกๆปีของเราเราจะ ทำนะคะห่อข้าวต้มก็จะมีข้าวต้ม ใส่มะพร้าวแล้วก็เป็นข้าวต้มผัด เนาะ ที่ใส่ถั่วเหลืองด้วยนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเป็นห่อข้าว สากห่อข้าวประดับดินเนาะเขาจะนิยมทำขนมกันขนมเทียนนะคะ แต่บ้านค่อยจะจะเรียกข้าวต้มม่อง ข้าวต้มยัดไส้ ค่ะวันนี้นะคะก็โอ้ ยิ้มแป้นนะที่จริงก็แอดมินก็เอามาให้ตั้งแต่วันนั้นแล้วนะคะเนาะแต่พอดีแอดแม่พียังไม่ได้ทำคลิปเนาะวันนี้ก็ทำคลิปให้กับแม่อ้วนนะคะเนาะขอบคุณนะคะความเมตตาจากแม่อ้วนนะคะที่มอบให้นะคะ แม่พีนะคะเนาะในครั้งนี้ด้วยนะคะก็ มี นะอะไรนะ นี่นะคะ หนึ่งพันบาทนะคะเนาะแล้วก็มีเสื้อสองตัวนะคะก็ต้องขอบคุณแม่อ้วนนะคะมากๆที่เมตตาเนาะก็ขอให้ครอบครัวของแม่อ้วนนะคะอยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเนาะก็ธุรกิจการงานใดๆนะคะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองคิดหวังสิ่งไหนนะคะก็ขอให้สมพรปรารถนานะคะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอให้ได้คืนหมื่นเท่าล้านเท่าที่ให้กับอ่า YouTube นะคะอ่ะหลายๆคนที่โคกหนองนาแล้วก็แม่พี่กกอกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะเสื้อสวยมากนะทุกคนเสื้ออ่า แบบใหม่เนาะแขนยาวนะคะก็เสื้อองค์ปู่ปริจิตนะคะเหมือนเดิมแต่ก็เป็นแขนยาวนะคะแม่พีก็เลือกสีนี้นะคะเนี่ย นี่ เสื้อสวยๆนะคะ เสื้อคอปก โอ้พอดีเลยเนี่ย ถ้าใส่แบบไปเล่นสงกรานต์ก็โอ้เยี่ยมมากเพราะว่ามันเป็นแขนยาวไม่ร้อนนะทุกคนพอดีเลยแบบเราอันนี้แม่พีใส่ซ้อนนะสองตัวนะข้างในก็เสื้อองค์ปู่เหมือนกัน นี่นะคะโอ้เยี่ยมมากเลย แจ๋วเลยนะคะโอ้ แจ๋วแจ๋วนะคะเป็นเสื้อแขนยาวนี่นะคะก็ช่วงนี้ก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากอุดหนุนก็สามารถอุดหนุนนะคะลุงป้าได้นะคะในช่วงนี้นะเดี๋ยวจะมีอีกตัวนะคะเดี๋ยวจะลองให้ดู แต่เสื้อสวยนะคะถึงคนไม่สวยก็ไม่เป็นไรอืมนี่เสื้อสวยอยู่แล้ว เป่งมากเป่งมากนะคะเอาไป ใส่เล่นสงกรานต์กันกันร้อนด้วยแล้วก็ ทำให้ไม่หนาวด้วยนะทุกคนนี่เดี๋ยวไปใส่อีกตัวนะเพราะเรามีสองตัว นี่ สีนี้ สีน้ำเงินนะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมดก็ เจ็ดสีประจำวันนะคะ มีทุกสีทุกไซส์
อันนี้พลอยจอง
ฮะ
อันนี้พลอยจอง
พ่อบอกว่าแม่หนูขอหนึ่งตัวเปอร์เซ็นต์ได้นะแต่อืม อันนี้ใส่เข้าไปสองตัวนะเออสวยมากนะนี่มันเป็นคอปกด้วย นี่นะคอ เขาเอื้นคอโปโลคอปกนะคะ เอ้ย แก้วเลย
เหมือนแม่นอน
อะเหมือนนอนเลยเหรอโอ้ยอ่ะโอเคโอเคนะอ่ะ
<laughs>
ทำยังไงดีนี่นะ นี่ไหม โอ้ยเนาะเสื้อเท่นะคนไม่เท่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเอ้ยเกลมากเกลมากเนี่ยพอดีเลยแบบ มัน ผ้าก็พอดีนะคะมันจะ ไม่หนาจนเกินไปแล้วก็ไม่บางจนเกินไปก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยเราใส่ไปเล่นสงกรานต์แบบถ้าเราขี่รถขี่เรือไปเนี่ย อพอดีเลยมันจะได้ทำให้เราไม่หนาวด้วยเพราะเวลาเราเล่นสงกรานต์เนี่ยตัวเปียกมันก็จะหนาวนี่พอดีเลยนะคะทุกคนโอ้ยแก้วแก้วแก้ว สุดยอดองค์ปู่ปาริจิตนะคะก็มีเสื้อแขนยาวแล้วก็เสื้อสั้นเนาะก็มีอยู่เอ่อ เอ่อเจ็ดสีเจ็ดวันประจำวันเกิดนะคะก็สามารถ ออเดอร์เข้ามาได้นะคะ add ไลน์นะก็ ที่บริษัทมนโอมโฮมซับได้เลยนะคะ โอเค แก้วเลยถูกใจมากขอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องขอบคุณแม่อ้วนมากๆนะคะ เนาะก็ที่มอบสิ่งนี้ให้กับแม่พีนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะคะเนาะขอบคุณค่ะ นี่นะคะ แม่พีก็จะพา เอฟ ซี มาดูโอ้มะม่วงยายจิ๋วดกมากทุกคน ลูกใหญ่ๆเลยเนี่ย โอ้โหนี่สุดสะออนเลยนะ มะม่วง อันนี้คือแต่ไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรนะแต่ลูกใหญ่มากนะคุณแล้วก็ถ้าเวลาอ่า เขาเรียกว่ามะม่วงเขียวใหญ่หรือเปล่านะเวลาที่ลูกมันแก่เต็มที่นะมันก็จะรสชาติออกมันๆนะทุกคนนี่ไม่เปรี้ยวเยอะจนเกินไปนี่รสชาติออกมันๆดกมากเลยทุกคน ปีกายนี่ก็เล่นสงกรานต์ก็ได้มาขอมะม่วงยายจิ๋วนี่แหละไปกิน นี่นะ นี่มาดู สิ่งนี้ยิ่งน่าสะออนมากเลยแกไปไหนแล้วทุกคนนี่ป๊อด โอ้ยอันนี้แกน่าจะรอเก็บสงกรานต์ลูกสาวมาหรือเปล่า นี่ ยอดผู้ดีเก็บเลยเนี่ยอ่อนๆเลย เออสีเหลืองทองเลยเนี่ย อุ้ย ยอดผักหวานงามมากทุกคน หึเสียงอะไร อุ้ย ตัวอึ่งเปล่า เออ สุดยอดเลยงามมากนะทุกคนเนี่ย พอดีเลยเนี่ยพอดีเก็บเลย อืมสงสัยแกรอลูกสาวแกกลับมาสงกรานต์นะแน่นอน นี่นะคะ ก็สงกรานต์นี้ก็ใครเดินทางกลับมาก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยกันทุกคนทุกท่านนะคะ เนี่ย เปิดติดต่อ ปูสะออนไลน์สะออนไลน์ โคตรโพ ดกมาก แล้วก็งามมากด้วยทุกคนยอดอ่อนๆเลย นี่ อุ้ย อุ้ยดก ดกมากเลย ยอดเหลืองทองเต็มต้นเลยทุกคน โอ้ยโอเคนะคะก็ ประมาณนี้นะ